สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ แต่วันนี้ครูกิ๊กจะพานักเรียนมารู้จักลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์และพืช ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เกเกอร์ โยฮัน เมนเดล เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ เขาได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ โดยผลการทดลองของเมนเดลทำให้เราสามารถสรุปกฎของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ดังนี้ค่ะ ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ และจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์ โดยรูปแบบของยีนเรียกว่าแอลลีนค่ะ การถ่ายทอดลักษณะแต่ละลักษณะเป็นอิสระต่อกัน และไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะอื่นค่ะ ถ้ารุ่นพ่อแม่พันธุ์แท้ ลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นลูก เรียกว่าลักษณะเด่น ส่วนลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นหลาน เรียกว่าลักษณะด้อยค่ะ สัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยจะเป็น 3 ต่อ 1 เสมอ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนอกจากจะมีในมนุษย์แล้ว สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเช่นพืช สัตว์ ก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเช่นเดียวกันค่ะ สัตว์ชนิดเดียวกันจะมีลักษณะทางพันธุกรรมคล้ายคลึงกัน เช่น สีขน ลักษณะของขน ใบหู เท้า สีตา ทั้งนี้เนื่องจากลักษณะเหล่านี้มีการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสู่รุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ นอกจากนี้ยังมีลักษณะทางพันธุกรรมอื่นๆ เช่น เกล็ด ลวดลายบนผิวหนัง ใบหน้า ใบหู ปาก หาง และลักษณะขนอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถึงแม้จะเป็นสุนัขเหมือนกัน แต่ลักษณะทางพันธุกรรมสามารถทำให้เราแยกสุนัขแต่ละสายพันธุ์ได้ใช่ไหมคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืช ลักษณะทางพันธุกรรมของพืชแต่ละชนิดที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษ เช่น โครงสร้างลำต้น สีของดอก รูปร่างของใบ ความสูงของต้น จะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกและรุ่นหลานต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ กิจกรรมทบทวนความรู้ ใครคือบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์คะ ระหว่างโทมัส เอดิสัน และเกรเกอร์ เมนเดล คำตอบคือเกรเกอร์ เมนเดลค่ะ จากภาพผสมแมวสีดำพันธุ์แท้และสีน้ำตาลพันธุ์แท้ ลักษณะใดเป็นลักษณะเด่นคะ เก่งมากค่ะ ลักษณะแมวสีดำเป็นลักษณะเด่น เพราะปรากฏในรุ่นลูกทั้ง 4 ตัวใช่ไหมคะ แล้วรุ่นหลานจะพบแมวสีอะไรบ้างคะ จะพบลูกแมวสีดำและสีน้ำตาลในอัตราส่วน 3 ต่อ 1 ไงคะ จากภาพลักษณะด้อยคือลักษณะใดคะ นักเรียนสังเกตที่รุ่นลูกนะคะ ลักษณะที่รุ่นลูกทุกตัวมีลักษณะหางม้วน ส่วนในรุ่นหลานจะปรากฏลักษณะหางม้วนต่อหางตรงเป็นอัตราส่วน 3 ต่อ 1 ดังนั้นลักษณะด้อยคือ ลักษณะหางตรงค่ะ จากภาพลักษณะเด่นคือสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีม่วงนั่นเอง เพราะลักษณะเด่นจะปรากฏในรุ่นลูก นักเรียนดูที่รุ่นลูกนะคะ ลักษณะสีที่ปรากฏออกมาคือสีม่วงนั่นเองค่ะ จากภาพรุ่นพ่อแม่เป็นต้นสูงพันธุ์แท้ และต้นเตี้ยพันธุ์แท้นะคะ ลักษณะเด่นคือลักษณะอะไรคะ นักเรียนสังเกตจากรุ่นลูกนะคะ ถูกต้องค่ะ ลักษณะเด่นคือลักษณะต้นเตี้ยนั่นเอง ดังนั้นจากกฎพันธุกรรมของเมนเดล เราจะสรุปได้ว่า รุ่นลูกจะปรากฏเฉพาะลักษณะเด่น และลักษณะด้อยจะปรากฏในรุ่นหลานในอัตราส่วน 3 ต่อ 1 ดังภาพค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะ ข้อ 4 หน้า 64 มี 5 ข้อย่อยทำลงในสมุดนะคะ ขอขอบคุณเพจ Happy Science by ครูบี และภาพประกอบจากอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ วันนี้ครูกิ๊กต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ